ดูตรงไหนอะแฟบมีไว้ทำอะไรเหรอครับ
เพิ่มพื้นที่ปีก
ถ้าเป็นนักบินจะต้องเรียนยังไงอะไรเหรอครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับลีวายและไททัส
สวัสดีครับ
ซึ่งหลังจากที่หายกันไปนานเลยนะครับ วันนี้ลูกก็เลยจะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับที่ เจ็ดสี่เจ็ด Cafe นั่นเองนะครับครับ เจ็ดสี่เจ็ด Cafe ก็คือเป็นเครื่องบินนะครับที่มันจะเป็นแบบเขาดัดแปลงให้มันมาเป็นคาเฟ่ครับ เดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ
อยากไปกันหรือยังครับ ไปกันเล
เย
ย
้
ตอนนี้เรากำลังออกเดินทางไปที่คาเฟ่อยู่นะครับ
ขอกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์นะครับ ไปกันเล
ไปกันเลย
ย ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่ เจ็ดสี่เจ็ด Cafe แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินของให้เต็มที่กันเลยและเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อตั๋วกันก่อน ตามมากันเลย ตอนนี้นะครับเราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ นี่หาเมได้ตั๋วมาสามใบเลยนะครับ เป็นของ เจ็ดสี่เจ็ด Cafe ครับ เหมือนจริงมากเลยคนละร้อยยี่สิบบาทนะครับ ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ เราก็ขึ้นกันเลยครับ ไปกันเลย
วันนี้น่าจะต้องมีคนเยอะเพราะว่ากัปตันมา
โอ้ ยังใหญ่เลยเหรอ
ใหญ่กว่าเดฮัทอีก
ใช่ครับมันเป็นเครื่องบินจริงเลยนะคะ เป็น เจ็ดสี่เจ็ดร้อยอย่างใหญ่เลยนะ นี่คือทางขึ้นเครื่องนะครับ ใหญ่มาก <laughs> ตกใจแม่ ข้างล่างก็มีอ่ะนะ ไม่อยากชื่อตอนนี้นะครับเราอยู่กันตรงข้างหน้าแล้ว นี่นะคะข้างหน้าเครื่องไว้ถ่ายรูปได้
ข้างหน้าเครื่องเหรอ
ใช่ค่ะนี่คือตรงข้างหน้า มีใบพัดด้วย ไปในห้องกัปตันกันดีกว่าครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ไปเราขึ้นไปดูข้างบน ชั้น first class มันเก็บกระดาษ นี่นะครับก็คือห้องนักบินนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นที่นั่งของกัปตันแบบ ส่วนอันนี้ก็คือเป็น co-pilot ก็คือกัปตันผู้ช่วยครับยานี่คือกัปตันของเรานะคะ
อ่ะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กัปตันจอห์นนี่ครับ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนครับ
ครับ
เรามาดูเครื่องลำนี้กันดีกว่าครับ เครื่อง เจ็ดสี่เจ็ดสี่ร้อย ครับราชินีแห่งท้องฟ้า
ค่ะ
วันนี้กัปตันขอนั่งเป็น First Officer นะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ให้น้องๆเป็นกัปตันกัน
co-pilot
ครับ
ครับอ่ะ ฝั่งนี้หน่อยค่ะ
จุดนี้เรียกว่า Control Column ครับ รับด้วย Control Column มีไว้คุม Direct
อันนี้
นี่คือ Directional Control ครับ คุมทิศทางซ้ายขวา นี่คือ Speed Control ครับ เราก็เรียกว่า Throttle
อ่าตรง flap คือตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราจะ take off เราใช้ flap อะไรดีครับ
อ่า flap flap ห้าเหรอครับ
flap ไฟว์ครับ
อ่า
เรียกว่า flap ไฟว์ครับ
ครับ
flap หนึ่ง flap ไฟว์ flap สิบ flap ยี่สิบ เราไม่เรียก flap ห้า flap สิบ flap ยี่สิบ กัน
flap มีไว้ทำอะไรเหรอครับ
เพิ่มพื้นที่ปีกในการบินและในการ
ครับ
ทั้ง descent และการไปและการร่อนครับ
ครับ
เครื่องบินสำคัญที่สุดนะครับก็คือ flap
ครับ
เราจะขึ้นเร็วลงเร็วอยู่ที่ flap แต่ถามว่าเรา no flap เราบินได้ไหมเราบินได้ครับ แต่เราจะใช้เวลาและใช้พลังงานสูงขึ้น
ครับ
นะครับ นี่คือ landing gear
ครับ landing gear ก็ คือล้อใช่ไหมครับ
landing gear ใช่ อ่ะ ลองใส่ landing gear up ให้
ครับ
ลุงกัปตันหน่อยครับ ดึงออกมาก่อนแล้วขึ้นมา แต่วันนี้เราเราไม่ต้องมา up แล้วมาเอาเอาที่ตำแหน่งนี้ก็พอครับ เพราะว่าคุณอาล็อกเอาไว้
เขียนคำว่า off
ดึงไว้ โอเค good job ครับนั่นแหละครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
นี่คือปุ่ม start ครับ ทั่วไปจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่สำหรับรุ่นคลาสสิกโบราณเนี่ย เราต้อง start หลายทาง มีปั๊มโช้คอยู่ตรงนี้นะครับ เราเข้ามาปรับตรงนี้ แต่เดี๋ยวนี้สมัยใหม่เนี่ย ตรงนี้เราไม่ต้องใช้แล้ว เรามีแค่ตรงนี้
ครับ
นี่คือปุ่ม seat belt sign ที่เราได้ยินกันเนี่ยครับ ปิ้งปอง เวลาจะกัปตันจะสื่อสารผ่านไปทาง passenger กับ cabin crew ด้วยวิธีนี้วิธีหนึ่ง อย่างเช่นอตอนเรา start เครื่องแล้ว ก่อนก่อนเราจะขึ้นบินเนี่ย เราจะเปิด on มาเรียบร้อย
ครับ
พอเราแท็กซี่ไปจนถึงรันเวย์เข้ารันเวย์แล้ว co-pilot จะทำแบบนี้ โอเค entering runway นะครับ เปิดไฟรันเวย์ปิดไฟแท็กซี่เวย์อ่ะเปิดไฟรันเวย์เสร็จ co-pilot ทำจะทำตัวนี้ครับ ปิ้งปอง ปิ้งปอง เป็นที่รู้กันของลูกเรือว่าเราจะ take off แล้วนะ โฟกัส เพิ่มความระวังเต็มที่ แล้วถ้าผู้โดยสารก็จะรับรู้เองว่าเรากำลังจะ take off แล้ว พอเราขึ้นฟ้าไป เราจะส่งสัญญาณให้ลูกเรือ Service ได้ด้วยการปิด Seat Belt Sign ปองปองพอปิดไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่ม service เรื่องนี้เป็นเรื่อง อ่า communication ที่สำคัญที่สุด
ครับ
นะครับปุ่ม Seat Belt Sign เนี่ยแหละ เราคุยกันได้โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาและไม่ต้องผ่านโทรศัพท์ อย่างเช่น cabin crew ครับ service เลยครับ ไม่ต้องทำไม่ต้องพูด
ซึ่งปกติได้ยินบาง
ใช่ครับ พี เอ จะตรงนี้กดตรงนี้ push to talk ครับ
อ่า
สวัสดีครับท่านผู้โดยสารทุกท่าน ผมกัปตันจอห์นนี่
อ๋อ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเที่ยวบินที่ เจ็ดสี่เจ็ด ตัวนี้ เราจะบินไปที่ไหนดี Korea Estimate time arrival Korea ประมาณ ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ local time นะครับ
อินชอน
อินชอนใช่ ขอให้ทุกท่านเดินทางอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ปิ้งปองนี่นะครับ กัปตันจอห์นนี่ก็จะพูดตรงนี้
ค่ะ
โอเค เราเปิด Seat Belt Sign on ก่อน อย่างเช่นถ้าเราเปิด Seat Belt Sign off ลูกเรือกำลัง service อยู่ แต่อยู่ๆกัปตันเปิด Seat Belt Sign on ตึ้งตึ้งทุกคนต้องรีบนั่ง เพราะอะไร เราอาจจะหลบเมฆไม่ได้ละ แล้วเรากำลังเข้าเมฆ พอเราเราเข้าเมฆแล้วมันจะมี bumpy หรือหลุมอากาศ
ครับ
นะครับ ถามว่าในเมฆทำไมถึงมี bumpy หรือหลุมอากาศ เพราะว่าในก้อนเมฆเนี่ย ที่เราเห็นกลมๆก้อนๆเนี่ยแปลว่ามันมีลมอยู่ข้างใน เป็นมันกลมๆ
ครับ
แล้วมันก็ทำให้เราไม่ได้บินอย่างนี้ แล้วเราอาจจะต้องบินอย่างนี้ตึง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 ลมจะเข้ามาทุกทิศทาง การเกิด bumpy หรือหลุมอากาศเนี่ย ถ้าหากบินอยู่จะเกิดอันตรายได้ แต่นั้น Seat Belt Sign เปิดเอาไว้ เราไม่จำเป็นต้องบอก ใครเราเปิดตรงนี้เลย
ครับ
ทุกคนก็จะรู้กัน ใช้เวลาคุยได้ทั้งวันครับ
ค่ะ
วันนี้ขอสั้นๆแล้วเอาไว้ที่แม่ตัดเอานะครับ
อ่ะอ่ะถ้าเป็นนักบินจะต้องเรียนยังไงอะไรเหรอครับ
จบคณะสาขาใดก็ได้ขอให้เป็นปริญญาตรี แต่ที่สำคัญคือเราจะต้องมีการสื่อสารที่ดี มีทัศนคติที่ดี
ครับ
พูดภาษาอังกฤษอ่านภาษาอังกฤษได้ห้ามกลัว
ครับ
เพราะว่า textbook หรือ manual ต่างๆเป็นภาษาเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
ครับ
ส่วนการคิดเลขเร็วหรือการคำนวณเก่งเนี่ย ผมเชื่อว่าเก่งทุกอาชีพครับ เก่งทุกคณะ เราฝึกฝนกันได้
ครับ
ลุงจบรัฐศาสตร์ครับ ไม่เก่งคำนวณไม่เก่งวิศวะ แต่ถึงเวลาเราฝึก บินเราคำนวณเก่งเราทำได้เราก็เราก็ทำได้
ครับ
สิ่งที่สำคัญคือทัศนคติที่ดี ทัศนคติที่ปลอดภัยในการบินครับ เพราะฉะนั้นคุณหนูสิ่งแรกๆเด็กๆทุกคนจะต้องตั้งใจเรียนหนังสือ เราต้องมีร่างกายที่แข็งแรง
ค่ะ
เราต้องอดหลับอดนอนในการบิน เราต้องแข็งแรงกับทุกคน เราต้องมีสติในการบิน ทุกคนเกิดเหตุ ทุกคนกลัวกัน นักบินต้องไม่กลัว
ครับ
นักบินต้องไม่ยอมแพ้ นักบินต้องไม่ประมาท มันจะเป็นทัศนคติที่ดีของนักบินครับจะมีกำหนดเอาไว้อยู่
ยังไงบ้างคะ
ควรจะแข็งแรงครับ สายตาสายตาเราอาจจะผ่าตัดได้ บางคนอาจจะเลือกเกิดไปได้อาจจะสายตาสั้นเราก็ผ่าตัดขึ้นไป
ค่ะ
นะครับ เราก็ ควรผ่าตัดให้เรียบร้อย แล้วก็ไป สมัครบิน ว่ายน้ำแข็งจำเป็นไหมจำเป็นครับ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นลูกเรือนะครับ ต้องว่ายน้ำให้แข็ง แต่เป็นนักบินนี่ก็ไม่ต้องว่ายน้ำแข็งมากก็ได้ คือเรามองดูว่าถ้าเราเกิดเหตุเนี่ย ทุกๆปีนะครับ นักบินลูกเรือเนี่ยจะต้องฝึกกระโดดลงน้ำกัน ปีละสองครั้ง ต้นปีกับกลางปี ในการฝึกกระโดดลงน้ำเนี่ยก็ฝึกการกระโดดช่วยชูชีพขึ้นขึ้นชูชีพ ลงชูชีพ ช่วยเพื่อนที่จมน้ำแต่เรามี life jacket ก็คือชุดชูชีพ ซึ่งมันเราเขาทำให้เราว่ายว่ายได้อยู่แล้ว แต่การมีพื้นฐานในการว่ายน้ำที่ดีมันดีอยู่แล้ว แต่นักบินนะครับ ต้องเก่งทุกด้าน ไม่ต้องเก่งที่สุดก็ได้ แต่ขอให้เก่งทุกเรื่อง
ครับ
<laughs> นะครับ เล่นกีฬาให้เก่งภาษาอังกฤษต้องได้นะครับ ทุกคน
ครับ
ด้านบนเอาไว้ทำอะไรมั่ง
ด้านบนตรงนี้เรียกว่า overhead panel ครับ overhead panel จะมีทั่วไปจะแบ่งเป็นสี่แถว แต่ลำนี้อาจจะเห็นเป็นแค่สามแถวนะฮะสี่แถวมีอะไรบ้าง มีไฟฟ้า มีไฮดรอลิก มีออกซิเจนนะครับ หน้าที่นี้จะมีสามแถว ในสามแถวมันก็จะแบ่งเป็นก้อนให้เราเรียบร้อย แล้วเราก็จำไปว่านี่ออกซิเจนอยู่นี่ออกซิเจนเรามีอะไรบ้าง ลองมองไปช่องๆดูเห็นไหมฮะ พอเรามองไปช่องๆเราจะเห็นว่าโอเค ตรงนี้มีเรื่องอากาศ อากาศทำไมต้องมาอยู่ฝั่งนี้มีเหตุผลอยู่ เพราะว่า first officer หรือนักบินผู้ช่วยเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินตั้งขึ้นมาเนี่ย first officer ก็จะดู ถ้าปิดไม่ได้ cannot control control ไม่ได้เสร็จบอกกัปตันครับ cannot control ครับ กัปตันก็จะ take เครื่องเอาเครื่องลงไปสู่ที่ประมาณหมื่นหมื่นหมื่น feet เพื่อให้มีอากาศหายใจ แต่ว่าเราไม่ <coughs> ประมาณหมื่น feet นะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับ airspace ของแต่ละที่ว่าเราเขาอนุญาตให้เราลงถึงที่เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปสั่งอาหารกันแล้วก็ขนมกันนะคะครับมีเครื่องดื่มอะไรไหมครับ
เครื่องดื่มดูด้านนี้ได้เลยค่ะหนึ่งตั๋วจะได้หนึ่งเครื่องดื่มนะคะ ตั๋วไม่สามารถรวมเค้กกับครัวซองได้นะคะ
ลูกเลือกไม่ถูกเลยจะเอาอะไรพี่เลือกอันนี้อ่ะตอนนี้นะครับได้มาแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งกัน ตอนนี้นะครับรีวายก็ได้สั่งอาหารมาแล้วไทยรักด้วย นี่นะครับเราก็สั่งเป็นเค้กโอริโอแล้วก็เค้กส้มนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็สั่งเครื่องดื่มมาด้วยเดี๋ยวเราเครื่องดื่มมาเสิร์ฟครับ
ไม่รู้ว่านี่คืออาหารหรือเปล่าครับ
เครื่องดื่มมาแล้ว แล้วเนี่ยครับของเราก็จะเป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้ของเราก็จะเป็น rainbow นะครับ ตอนนี้เรากำลังกินเค้กโอริโอครับ อร่อยมากเลย
เราจะลองมาชิมน้ำเรนโบว์ของผมนะครับ ผมไม่รู้ว่าต้องคนก่อนหรือเปล่า ผมจะลองชิมทีละชั้นเลย บูฮาวาย เอ้ย บูฮาวายแบบเป็นรสส้มอะครับ มันซ่าๆนะ
เพราะว่าส้มอยู่ข้างล่างไงไหนที่ข้างล่าง
ส้มครับ สุดท้าย สตรอเบอรี่เป๊ะเลยครับ
ตอนนี้ของเรือบ้านนะครับก็ใหญ่มากเลยแล้วมีครีมล้นออกมาข้างนอกด้วยนะกินสุดๆเป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้
เมนูอะไรครับ
สดชื่นมากครับ ตื้อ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 
ขอขอนั่ง
ตื้อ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  ตอนนี้นะครับริวกับทักก็อิ่มมากแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย